สวัสดีครับ ผมโอ๊ต พีระวัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ rotoscope นั่นเอง แต่ว่าการ rotoscope ครั้งนี้จะไม่ใช่การ rotoscope ธรรมดานะครับ จะเป็น rotoscope ID นั่นเอง rotoscope ID คืออะไร มันก็จะเป็นเหมือนกับการที่เรา render part ออกมานั่นเอง ให้เป็นสี อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นภาพยานนะครับ ภาพยานเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เราต้องปรับกันเยอะแยะเลย ผมก็จะมี render part ที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ ก็คือจะปรับส่วนตรงนี้ อาร์ จี บี แต่ละส่วนเนี่ยสามารถปรับได้เลย เห็นไหมครับ ก็คือย้อมสีเฉพาะตรงสีเขียวอย่างเดียว สีน้ำเงินอย่างเดียว สีแดงอย่างเดียว แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะปรับสีแค่ตรงนี้ เราก็จะเอาแค่ตรงนี้ มันสามารถทำออกมาได้ด้วยการ render จากโปรแกรมนะครับ แต่ว่าใน footage เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำ render ออกมาได้นะครับ ที่เราจะทำได้ก็คือการ roto นั่นเองครับ อันนี้คือ roto ที่ผมเคยทำไว้นะครับ อ่า นี่คือนักแสดง อันนี้คือส่วนที่ผม roto เห็นไหมครับ ผมอยากจะปรับแค่กระดุมเม็ดเดียว เห็นไหมครับ ผมก็จะมีตัว R G B เห็นไหมครับ ปรับเฉพาะผมกับผิว เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี้ ในส่วนของเสื้อเนี่ย เราก็จะมีแยกไปเลย อาร์ จี บี เวลาปรับเนี่ย ผมก็สามารถปรับได้เลยนะครับ สีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม การปรับค่าสีเนี่ย ก็สามารถปรับได้แยกกันเลยนะครับ เพราะว่าเรามี rotoscope ไอ ดี ไว้แล้วนั่นเองครับ มันก็เหมือนกับการที่เรา comp ไปแล้วก็ roto ไปนั่นเอง แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการที่ roto เตรียมไว้แล้วนั่นเอง เราแค่มาปรับจูนสีอย่างเดียวนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า โดยตัว footage นะก็ใช้ตัวอันเก่านะครับ ที่เคยสอนไปเกี่ยวกับการ roto นั่นเอง แต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็นแค่ภาพเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าทำยังไงบ้าง ในส่วนที่เราจะเอาเนี่ยจะมีแค่สามสีนะครับ อาร์ จี บี R เนี่ยผมก็จะเอาไปให้เป็นสี background สุดเลย ก็คือผิวหนังคนนั่นเองครับ สีต่อไปกางเกงกับเสื้อเป็น green แล้วก็รองเท้าสีน้ำเงิน เรามาลองดูว่าทำยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ยผมก็จะสร้าง node roto ขึ้นมาก่อน กดตัว O ครับ เสร็จแล้วก็ roto คนเลย roto ตาม shape ของมันนะครับ shape มันมาแบบไหนเนี่ย เอากลับไปแบบนั้น เราก็ต้องดูระยะก่อนนะครับว่าอันไหนอยู่ด้านหน้า อันไหนอยู่ด้านหลัง อย่างของผมเนี่ยจะเป็น red อยู่ด้านล่างสุด แล้วก็ค่อยๆเพิ่มออกมาทีละสีนะครับ อันไหนอยู่ด้านล่างเนี่ยเราก็มาไว้ด้านล่าง อันไหนที่เป็น foreground เราก็มาไว้ด้านบนนะครับ ผม roto เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาใส่สีให้มัน เราก็ต้องดูระยะก่อนนะครับว่าอันไหนอยู่ด้านหน้า อันไหนอยู่ด้านหลัง อย่างอันนี้ roto สามส่วน ก็จะมีระยะหลังสุด ระยะกลาง แล้วก็ระยะหน้า เราก็ต้องใส่สีให้มันดูเป็น shape โอเค เรามาเริ่มใส่สีกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อย่างแรกครับ ก็จะเป็นค่า red ก่อน ผมจะสร้าง node roto ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ กดตัว O ครับ แล้วเราก็เลือก roto ในส่วนที่เราจะเอามาใส่สีสีแรกครับ ผมจะเลือกผิวหนังคนก่อน คลิกหนึ่งที แล้วก็กด Shift แล้วก็คลิก มันจะเป็นการ select สอง roto ละ Shift คลิกไปเรื่อยๆครับ พอครบเสร็จแล้วมาที่เหลืองๆนะครับ เพราะเหลืองๆเนี่ยคืออันที่เรา select ไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกดคลิกขวากด cut มา แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ roto ที่สร้างมาใหม่นะครับ แล้วกดคำว่า root แล้วกดคลิกขวา แล้วเราก็วางมันลงไป มันก็จะได้มาแล้ว เสร็จแล้วผมจะสร้าง node อีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่า constant นะครับ ได้มาแล้ว ผมจะเอา บี จี เนี่ยไปจิ้มมัน แล้วเราก็จะ viewer มันดูครับ แล้วเราลองดู alpha ครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะใส่สีให้มันครับ ปรับให้เป็นขาวสุดเลย ผมจะสร้าง node ที่ชื่อว่า p multiply ครับ อ่ะเราจะได้มาแล้ว แต่ว่าคราวนี้มันเป็นสีขาวนะครับ ผมต้องการให้มันเป็นสีแดง แล้วก็กดเลือกสีตรงนี้ครับ เอา green กับ blue นะดึงมาลงมาครับ ผมก็จะได้สีแดงมาแล้ว คราวนี้มันยังไม่ได้โดนกัดอะไรเลยนะครับ เราลองมาสร้าง merge ดู ลองมา merge ตรงนี้ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการส่วนเกินเข้ามาตรงนี้ เกินไปตรงเสื้อนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงดี เห็นตรงนี้ไหมครับ roto ตรงนี้ ผมจะสร้าง node roto ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ Copy ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็มาวางมัน มันทับส่วนของเสื้อด้วย ผมก็จะ Copy ของเสื้อด้วย มันทับส่วนของรองเท้าด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ Copy มันออกมา เสร็จแล้วผมจะสร้าง node ที่ชื่อว่า Multiply ครับ เอามาไว้หลัง roto เลย อืม ตรงนี้ผมจะเอาแมสตรงนี้จิ้มกับ roto ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับลอง viewer ดูครับ มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็มาปรับ value ตรงนี้ลดให้ลงเหลือศูนย์ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปแล้ว แล้วเราลองมาดูที่ merge ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้มาแล้ว อันนี้คือค่า red นะครับ ต่อไปเราเข้ามาดูค่า green ค่า green เนี่ยก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงนะครับ ผมก็จะ copy constant ตัวนี้เลย Ctrl C Ctrl V มาวาง เราก็จะเอาเป็นค่า green เราก็จะดึงมันไป แล้วก็ลบแดงออกมา เอา บี จี ไปจิ้มครับ อืม copy มา เห็นไหมครับ จะได้ค่า green มาแล้ว เรา copy node roto อีกหนึ่งตัวมาไว้ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ลบรองเท้าแตะไปก่อน select แล้วกด delete เลยครับ เสร็จแล้วเราสร้าง merge ขึ้นมาครับ เอา A ไปจิ้มกับ green นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนนะครับ B อยู่ด้านล่างครับ ปิด node multiply ไปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เราตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราแมสไว้ตรงเฉพาะส่วนจริงๆ โดยที่ไม่ได้แมสเกินเลย ผมจะปิด node multiply เข้าไป แล้วเรามาลองดู viewer ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันแทบไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ มันก็จะได้มาละ นี่คือค่า red กับ green มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหากับมันยังไงดี คราวนี้ใน node roto เนี่ย ผมจะ copy ตัวนี้มาครับ ที่เรา roto ไว้ตรงนี้ copy มาเลย มาวางไว้ในนี้นะครับ ผมจะลบพวกนี้ออกไปให้หมดก่อน แล้วก็มาวาง ในการเอามาวางแล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดออกมาเนี่ย มันจะเป็นการตัดขาดไปเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ ผมจะลบตัวนี้ออกไปก่อน เอาไอ้ บี จี ตัวเนี้ยมาจิ้มกับ green นะครับ แล้วเราก็มา p multiply มัน เห็นไหมครับ มาจะได้มาแล้ว ผมจะสร้าง merge ขึ้นมา แล้วก็เอา merge เนี่ยจิ้มกัน เราจะได้มาแล้ว คราวนี้ผมก็จะสลับ node นะครับ กด Shift X เห็นไหมครับ มันจะได้มาแล้ว แล้วเราก็มาลองดูตรงนี้ครับ เราก็จะลบตัวนี้ออกไปด้วย เห็นไหมครับ ได้มาแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปก็รองเท้า ในส่วนของรองเท้าเนี่ย ก็จะเป็น blue นะครับ ก็คือที่เหลือนั่นเอง เราก็จะลบไอ้พวกนี้ทิ้งออกไปเลย ผมก็จะ copy constant ขึ้นมา แล้วก็ใส่สีให้มันเป็น blue นั่นเอง สร้างเหมือนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ มันก็ต้องเป็น A A ไปจิ้มตัวนี้ B มาจิ้มกับ background ครับ ก็จะได้มาแล้ว แต่พอได้มาเนี่ย เห็นไหมครับ มันมีการเกินตรงนี้เข้ามา ก็ทำเหมือนเดิมครับ เราจะสร้าง node ที่ชื่อว่า multiply ขึ้นมา เพื่อตัดมันออกครับ เราก็จะคลิกของ roto มือเส้นแมสนี้ครับ กดคลิกขวา copy เลย แล้วก็สร้าง node roto ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ กดตัว O แล้วก็คลิกขวามาวางได้เลย แล้วก็เอา node multiply ตรงนี้ เอาแมสมาจิ้มครับ แล้วก็ปรับ value ให้ลดเหลือศูนย์ แล้วเรามาลองดู final เห็นไหมครับ มันก็จะมีนิ้วขึ้นมาพวกนี้ เราก็สามารถปรับมันได้เลยว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไง หรือว่าจะ roto ใหม่เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อยู่ที่ขั้นตอนการวางแผนของเราเลยนะครับ ว่าเราอยากทำแบบไหนนะครับ ฉะนั้นการวางแผนที่เป็น อาร์ จี บี พวกนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าวางแผนผิดเนี่ยก็จะมีปัญหายาวเลย ก็จะได้มาแล้ว ในการทำ rotoscope ไอ ดี นั่นเองครับ ถ้าขอบมันคมไปเนี่ย ผมก็จะมาใส่เบอร์หลัง P mouse ได้เลย ปรับไปให้ขอบมันฟุ้งตามที่เราต้องการ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าจะเอาไปใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นทีละหัวข้อแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ สำหรับในการทำ rotoscope ไอ ดี นั่นเอง ถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหาให้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ ผมโอ๊ต พีระวัฒน์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ